อีกหนึ่งคนเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียอันนี้หวานนิดนึงเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะกำลังพูดถึงเรื่องของนิววงศกรกับนาว
ครับ จะบอกว่าการไปเยี่ยมสาวนาวครั้งนี้หิ้วอะไรไปเขาเล่าดีมากนะนิวคุณไปเยี่ยมสาวมาคุณพกอะไรไปอ่ะขอแซวหน่อยสิบอกหน่อยเชิญครับ
ถามเลยครับ
ได้ข่าวว่าเขาแซวออสเตรเลียก็แค่ปากซอย
อืมก็ไกลอยู่นะ
<laughs> ก็ไกลอยู่นะเออขยัน
<laughs> ไปกลับก็ไป9 ชั่วโมงกลับ9 ชั่วโมงนะคือมันเรื่องของเรื่องคือเอาของมาให้เขา
อ๋อ
แล้วรอบแรกที่ไปส่งอะครับมันค่าน้ำหนักกระเป๋าอะ
อ๋อ
ที่มันเกินมา
อืม
มันสามารถซื้อตั๋วได้เลยนะครับ
ของที่เขาฝากเอาไปล่าสุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะทำไมมันเยอะ
มันช่วงนี้มันจะเข้าฤดูหนาวครับ
อืม
รอบแรกที่เอาไปเนี่ยก็ไม่ได้เอาแบบพวกเสื้อผ้าฤดูหนาวไปครับ
อ๋อบ่นหรือว่าเขามีงอแงกลับบ้านคิดถึง
ก็บ่นเรื่องเรียนแหละครับค่อนข้างเรียนยากอะไรเงี้ย
หนักเหรอ และรอบนี้เอาอะไรจากเมืองไทยไปฝากเขาบ้างน้องชอบอยากกินอาหารไทย
ก็เอาน้ำพริกไปครับเดี๋ยวไม่เพราะอยู่ที่นู่นเขาทำกับข้าวกินเองด้วยครับทำกับข้าวกินเองเลย
ค่ะ ไปรอบนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวอะไรกันไหมคะหรือว่าไปอยู่
ไม่ได้ไปไหน
น้ำพริกหอบไปสิคะ ประเทศไทยมี4ภูมิภาค น้ำพริกว่าแน่แต่ละภาคก็ขนไป น้ำพริกอ่อง น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกตาแดงขนไปเลย
เอาให้ครบนะพี่นะดีใช่ฮะเวลาอยู่เมืองนอกนานๆเนี่ยคิดถึงน้ำพริกมากผมก็เป็น
ดีเนาะดีจริงๆจริงๆเข้าใจ ใช่แล้วครับ ใช่